หลวงพ่อพระสุข พระพุทธรูปที่พญานาคคุ้มครอง ณ แผ่นดินล้านช้างโบราณ สมัยพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช กษัตริย์แห่งอาณาจักรล้านช้างผู้ยิ่งใหญ่ มีพระพุทธรูปสามพี่น้องถูกสร้างขึ้น เพื่อทำตามพระประสงค์ของพระธิดาทั้งสาม และเป็นสิริมงคลแก่บ้านเมือง นั่นคือ พระเสริม พระใส และพระสุข เมื่อการผ่านไป เมืองเวียงจันทร์เกิดสงครามครั้งใหญ่ ต่อมาในสมัยรัชกาลที่สามแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ได้มีการอัญเชิญพระพุทธรูปทั้งสามจากเวียงจันทร์มายังฝั่งไทย ขบวนแพล่องมาตามลำน้ำโขง แต่เมื่อถึงกลางน้ำตรงบริเวณบ้านหนองกุ้งเมืองหนองคาย เกิดพายุใหญ่ลมแรง ฟ้าร้องสนั่นผืนน้ำสะเทือนไปทั่ว ทันใดนั้นเอง หลวงพ่อพระสุขก็ได้แหวกแพลงกลางแม่น้ำโขง ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ เพราะกระแสน้ำวนแรง เหมือนสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่กำลังเคลื่อนไหว พระสุขจมหายไปในวินาทีนั้น เสียงคลื่นสงบลง เหลือเพียงความเงียบและน้ำตาของผู้ศรัทธา ตั้งแต่นั้นมา ชาวบ้านเรียกบริเวณนั้นว่าเวินสุข เป็นน้ำวนขนาดใหญ่ ผู้คนเชื่อว่าพญานาคแห่งลำน้ำโขง ได้ขึ้นมารับหลวงพ่อพระสุขลงไปไว้ในเมืองบาดาลเพื่อเคารพบูชา หลายสิบปีผ่านไป ในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ได้มีผู้เห็นแสงทองเรืองรอง ลอยขึ้นจากกลางแม่น้ำโขงตรงเวินสุข พระอุดรศรีโขมสาครเขต ปลัดมณฑลอุดรในขณะนั้น จึงจัดคนลงค้นหา และพบพระพุทธรูปเนื้อทองสำริดเก่าแก่จมอยู่ใต้ทรายลึก ผู้คนต่างเชื่อว่า นี่คือหลวงพ่อพระสุขที่กลับมาจากเมืองนาคพิภพ เมื่ออัญเชิญขึ้นจากน้ำ ว่ากันว่ามีงูใหญ่สีทองเลื้อยอยู่รอบลำน้ำ ก่อนจะหายวับลงน้ำโขงไป นั่นยิ่งทำให้ผู้คนมั่นใจว่า พญานาคได้อนุญาตให้นำองค์พระกลับขึ้นมาโปรดมนุษย์อีกครั้ง ต่อมาได้อัญเชิญหลวงพ่อพระสุขมาประดิษฐานณวัดศรีธรรมารามจังหวัดยโสธร ชาวยโสธรเชื่อว่าทุกครั้งที่เสียงระฆังวัดดังขึ้น คือเวลาที่พญานาคใต้แม่น้ำโขงจะถวายสาธุการพร้อมกันเพื่อสักการบูชา หลวงพ่อพระสุขจึงไม่ใช่เพียงพระพุทธรูปเก่าแก่ แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งศรัทธาที่ผูกโยงคนยโสกับพุทธศาสนา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งลำน้ำโขงไว้ด้วยกัน แม้กาลเวลาจะเปลี่ยนไป แต่ศรัทธาที่มีต่อหลวงพ่อพระสุขและพญานาคผู้คุ้มครองพระศาสนา ยังสถิตอยู่ในใจคนไทย ไม่เสื่อมคลาย จนทุกวันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ผิดพลาดประการใด กระผมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ